สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆ พร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสอง โฉม Minor Change นะครับ ตัวนี้ปี สิบสอง แท้นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ ปี สองพันสิบสอง สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สีสันสวยงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ผ่อน สี่พันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ ห้า ปีนะครับ รถสภาพงามๆนะครับ มาแบบนี้เลยครับ ชุดแต่งครบ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบถูกต้องนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถสวยมากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ สำหรับไมล์นะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ ไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใด รถไม่มีชนหนักตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สวย ภายในสวยสะอาด เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ ประหยัดทนทานดูแลง่าย ใช้ได้ยาวนะครับ ใครที่ชอบค่าย City เอาไม่ใช่ ขออภัย ชอบค่าย Honda นะครับ City มาแล้วนะครับ นานๆจะมีมานะครับ มาเลยครับ มาชมจะเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ในราคา สองแสน ต้นๆ กับรถปี สองพันสิบสอง นะครับ รถสองมือจากป้ายแดงนะครับ ไมล์ก็ไม่เยอะนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร โดยรวมเป็นรถที่สวยน่าใช้นะครับ ใครชอบ City มาเลยครับ เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถสวยสภาพดีราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีจัดได้สบายๆนะครับ ออกรถศูนย์บาทก็ได้นะครับ ยังไม่รับแบ็คลิสต์บูโรนะครับ นี่เลยครับ ใครชอบเข้าใจสนใจนะครับ จะผ่อนเอาไปใช้งานก็สบายสวยๆนะครับ ได้สภาพได้ราคาได้ปีนะครับ และที่สำคัญคือทนทานดูแลง่ายอะไรหาได้สบายใจแน่นอนครับ ใช้กันได้ยาวๆ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มินบุรีครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ส่วนของการซ่อมบำรุงดูแลสบายใจได้ครับ เป็น Honda นะครับ เป็น City นะครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ก็ทนทานด้วยครับ ตัวนี้นำมาฝากแล้วนะครับ เครื่อง วีเทค นะครับ ก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ City ชอบ Honda ผ่อนได้สดได้ราคาน่าจับจองนะครับ พิจารณาตรวจสอบดูได้นะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดและเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่ยังไม่พร้อมจะจับจองในช่วงนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับ มีรถมาลงทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีนะครับ ก็เลือกสภาพดูราคาที่เราชอบนะครับ แต่ที่แน่นอนรถในช่องผม ผมบอกเลยว่าราคาไม่แรงเปรี้ยงป้างไม่แพงเวอร์แน่นอนนะครับ กับสภาพที่คัดและเช็คมาแล้วเรียบร้อยด้วยครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นผมคัดและเช็คมาให้ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบที่ท่านมีนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สี่พันห้าร้อย โดยประมาณ ผ่อน หก ปีครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ครับ สุดคุ้มแน่นอน